สวัสดีครับ วิดีโอชิ้นนี้จะช่วยให้คุณเข้าใจแผนการตลาดของ doTERRA มากขึ้น เรามาเริ่มต้นกันที่ Product Volume หรือ PV ค่าคอมมิชชั่นทั้งหมดของคุณจะคำนวณจาก PV โดย 1 PV จะมีค่าเท่ากับ 1 US ดอลลาร์ WA Wellness Advocate ผู้ให้การสนับสนุนด้านสุขภาพ หรือสมาชิก Royal Reward Program หรือที่เราเข้าใจกันง่ายๆว่า Autoship การที่เรามีรายได้จะประกอบด้วยตัวเรา มียอดสั่งซื้อขั้นต่ำ 100 PV ทุกเดือน เราจะได้ค่าคอมมิชชั่นทั้งหมดของ doTERRA ประกอบไปด้วย ขายปลีก ค่าแนะนำ ไตรนารี รายได้จากการซื้อซ้ำขององค์กร รายได้จากการขายปลีก คุณจะมีกำไรเป็นเปอร์เซ็นต์ 25% จากการขายปลีก ค่าแนะนำ เมื่อคุณแนะนำสมาชิกใหม่ คุณจะได้รายได้ 20% จากการสั่งซื้อของเขาตลอดช่วง 60 วันแรก ยกตัวอย่างนะครับ คุณบอกให้เพื่อนของคุณมาร่วมจำหน่ายผลิตภัณฑ์doTERRA เพื่อนของคุณสั่งซื้อ 2,000 PV คุณจะมีรายได้ 400 US ดอลลาร์ และต่อเนื่องไปจนครบ 60 วันที่เพื่อนคุณมีการสั่งซื้อซ้ำ ค่าแนะนำdoTERRA จะจ่ายให้ 3 ชั้นลึก คุณจะได้ 20% จากชั้นที่ 1 10% จากชั้นที่ 2 และ 5% จากชั้นที่ 3 ภายใน 60 วัน ถ้าชั้นที่ 1 ของคุณมีการสั่งซื้อ คุณจะได้ 20% ถ้าชั้นที่ 2 ของคุณสั่งซื้อ คุณจะได้ 10% ขั้นที่ 3 สั่งซื้อ คุณจะได้ 5% ไตรนารีวิธีคือ เมื่อคุณและคนในชั้นที่ 1 ทำคุณสมบัติการเป็นสมาชิก เมื่อมียอดขั้นที่ 1 รวมกัน 600 คะแนนขึ้นไป doTERRA จะมอบรายได้ให้คุณ 50 US ดอลลาร์ และเมื่อคุณช่วยให้คนในชั้นที่ 1 มีรายได้ 50 US ดอลลาร์เหมือนคุณ คุณจะได้รับ 250 ดอลลาร์ และเมื่อคุณช่วยให้ชั้นที่ 1 ของคุณ มีรายได้ 250 US ดอลลาร์เหมือนคุณ คุณก็จะได้รับ 1,500 US ดอลลาร์ เมื่อคุณครบชั้นแรกคุณจะได้ 50 เหรียญ เมื่อคุณครบชั้นที่ 2 คุณจะได้ 250 เหรียญ และเมื่อคุณครบ 3 ชั้น คุณจะได้ 1,500 เหรียญ เห็นไหมครับ ไม่ยากเลย และมาถึงรายได้การซื้อซ้ำหรือ Unilevel คุณจะมีรายได้จากการซื้อซ้ำของการที่สั่งซื้อหลัง 60 วันลึกลงไปถึง 7 ชั้น นี่คือเปอร์เซ็นต์ที่คุณจะได้จากแต่ละชั้น ซึ่งจะต่างจากบริษัทที่อื่นที่จะให้เปอร์เซ็นต์ในชั้นแรกสูงๆ แต่ใน doTERRA เราคำนึงว่าเมื่อชั้นลึกคุณจะมีทีมเพิ่มขึ้นมากกว่าในชั้นแรกๆ ดังนั้นการให้ผลตอบแทนแบบนี้จะทำให้รายได้ของคุณสูงขึ้น และเมื่อเทียบกับแผนของบริษัทอื่นที่คุณมีทีมขนาดเท่ากัน และมีชั้นลึก 7 ชั้นเท่ากัน doTERRA จะทำให้คุณมีรายได้มากกว่า 20,000 US ดอลลาร์ หรือประมาณ 600,000 บาท ในส่วนการ Dynamic Compression เมื่อในแต่ละชั้นไม่ได้ทำธุรกิจ ระบบจะทำการเลื่อนขึ้นให้โดยอัตโนมัติ หรือที่เราเรียกว่า Roll Up เพื่อให้คุณมีรายได้เต็ม 7 ชั้นตามตารางนี้ และนี่ก็คือแผนการตลาดที่มั่นคงและดีที่สุดในปี 2019 ถ้าคุณกำลังมองหาธุรกิจ ที่ให้ผลตอบแทนที่ดี มีความมั่นคง ช่วยผู้คนได้ รีบติดต่อผู้ที่ส่งคลิปนี้ให้คุณ ขอบคุณครับ